ก็สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับวิถีคนขยันเนาะครับ หรือว่าผู้บ่าวเฒ่าลูกแปดนักสู้ป .สี่ แห่งภาคอีสานนี่แหละครับมื้อนี้ก็ มาอยู่กับทีมงานเฮ็ดถนนเนาะครับ ก็เมื่อวานเมื่อคืนก็ฝนตกหนักเนาะครับฝนตกหนักก็ มื้อนี้ตอนเช้าเพิ่นก็เอารถออกแล้วครับรถเกตก็ติดอันนี้ก็รถบดไปดึง สิขึ้นหรือบ่ขึ้นน้อเนี่ยมันทีเนี่ย มาได้หรือบ่ได้รถบดเพิ่นก็ดึงเนาะครับ ทีมงานทำถนนอยู่ท่าอ่าง บ้านท่าอ่างตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา คันนี้เพิ่นออกมาเกียมเตรียมพร้อมให้ถนน เอ่อส่วนรถกัดเพิ่นก็ออกไปแล้วเนาะครับรถกัดอะออกไปแล้วก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งรถกัดมื้อว่างหันก็อยู่หั่นล่ะ นี่รถบดเพิ่นก็ออกมา ผมก็เอารถ มาส่งปูนเนาะครับนี่แหละคันเก่าๆนี่แหละรถเต่านี่แหละ รถใหม่ขับรถใหม่รถเก่าก็บ่สำคัญหรอกครับสำคัญที่เงิน สิไปหาขับรถคันใหม่ๆก็ได้แต่ว่าผมผมผมบ่มัก นั่นแหละครับผมมักเงินอันใดเงินดีผมขับอันนั้นล่ะเฮ็ดงานนะครับ เบิ่งนะเพิ่นกำลังดึงว่าสิออกมาได้หรือบ่ได้ ถนนเส้นนี้ก็เป็นคันเฮามาจากสีคิ้วเนาะครับมาฮอดได้ มาเลยแยกปักธงชัยแล้วก็มาฮอดแยกโชคชัยเฮาก็ เลยสี่แยกโชคชัยมาหน่อยนึงก็จะเป็นคลองน้ำ คลองน้ำเฮาก็เลี้ยวเข้าตรงนั้นนั่นล่ะสุดคลองน้ำก็เลี้ยวเข้า เลี้ยวเข้าลิงริมคลองน้ำครับเลี้ยวเข้ามาถนนสายนี่ เลยจากแยกไอ้ โชคชัยมาหน่อยนึงก็เป็นคลองน้ำ แต่ผมบ่ได้เข้าทางนั้นครับเพราะว่า เพิ่นบอกผมว่าให้มาเข้าตรงไอ้ ตรงตรงขามกับแผ่นเนาะครับแผ่นซีแพ็ค เลี้ยวเข้ามาตรงพุ่นแล้วก็มาอั่นมาตำเส้นนี้ มาโรงงานหยังก็ หยังเอโอโอหยังน่ะ <laughs> จำบ่ได้ครับ ครับกำลังดึงกันอยู่ครับ ได้บ่ได้มาบ่มาติดขี้ตมฝนตกหนัก ครับ ได้บ่ได้ขึ้นบ่ขึ้น โอ้ลากลากลากขึ้นมาแล้วครับ มาได้แล้วลากแล้วปล่อยแล้วครับเอาเดินทาง เตรียมทำงานรอบเช้าในวันที่อากาศฟ้าฝนครึ้ม ทีมงานเฮ็ดถนนนี่คันฝนตกนี่ก็เฮ็ดบ่ได้เด้อครับ นี่ก็ล้อเป่าอยู่รถก็ โรยๆปูนเพิ่นก็กำลังเช็คอยู่ครับว่ามันนั่นสิได้หรือบ่ได้เพราะว่ามันไอ้ ฝนตกเพิ่นเช็คเพราะว่าคันแม่นเพิ่นเปิดเบิ่ง เอาก้อนอะหยังปูนออกมันก็ย่านน้ำซึมเข้าไปนะครับ ก็ต้องรอโดน เติบหลายเพิ่นเช็คเพิ่นโกยออกเรียบร้อยกัน มื้อนี้ก็สั่งปูนมาสองคันผมก็มาคันแรกเนาะครับ เงือดหลาย เงือดหลายรถเต่ารถพ่วงแล่นซ่ามาฮอดก่อนเนี่ย <laughs> รถเทรลเลอร์มาฮอดทีหลังเนี่ย มากับทีมงานเฮ็ดทางเนาะครับโคราช ทีมโคราช นี่เพิ่นเปิดฝาออกไปเบิ่งนะครับว่ามันอัน บ่ปูนมันแข็งบ่คันแข็งมันแล้วมันมันโรยบ่ได้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่กำลังซ่อมอยู่ กำลังเปิดเบิ่งอยู่ นี่ครับกับโชเฟอร์หน้าตาหล่อๆ ทีมงาน รถไกลก็ออกไปแล้วบ่ได้ถ่ายให้ท่านเบิ่ง กับรถสิบสองล้อ นี่คือรถทีมงาน รถบดเพิ่นก็มาจอนะครับจอขึ้นเบิ่ง นั่นรถบดทีมงานรถบดนั่นก็ออกมา ออกมาพูดน่ะตรงสะพานน่ะเพิ่นเลี้ยวออกมาเพิ่นเข้าไปจอดตรงนั้นเป็นลาน คันรถบดรถเกตติดนี่ก็งานเข้าอีกแล้วครับบ่ได้เฮ็ดงานอีกละ กำลังทยอยออกมาออกมาได้ บ่มีปัญหาหรอกครับรถติดเพราะว่าเพิ่นมีรถหลายคันเนาะซอยกันหนึ่งซอยกันลาก รถทีมงาน ตรงนี้ก็เป็นคลองคลองชลประทาน อำเภอโชคชัย เข้ามาจากสีคิวถึงสี่แยกสีคิวก็ ไฟแดง ไอ้ มาฮอดไอ้สี่แยก ปักธงชัยก็เลยมาฮอดสี่แยกไฟแดงโชคชัยเฮาก็เลยมานิดนึงก็เป็นคลอง นะครับเลยลานอะไรเกียรติกมล มาน้อยนึงก็จะเห็นคลอง เฮาก็เลี้ยวซ้ายตรงคลองนั่นล่ะทาง นี่ก็รถน้ำเตรียมทำงานครับ ได้เฮ็ดน้ำเฮ็ดงานนั่น หดน้ำมาบ่มื้อนี่ฝนตก เพิ่นก็รดน้ำราดน้ำคือเก่าล่ะครับณตามหน้าที่ คันฝนบ่ตกแรงคราวเดียวก็คือก็ฝุ่นไงกุบล่ะแต่ว่า คันฝนตกก็ทีมงานก็เฮ็ดงานบ่ได้ครับ เพราะรถไล่ปูนโรยปูนนี่ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ สิเฮ็ดงานอันลุยฝนบ่ได้เพราะมันเสี่ยงอันตราย แล้วก็รถกัดก็กัดบ่ได้รถบดก็บดบ่ได้ติด ติดล้อครับ ติดล้อบดบ่ได้ก็คือต้องหยุด ผมก็ต้องรอ จังได้ก็ได้เป่าล่ะครับรอบแรกนี่ ถ้าภายใน สองสาม ชั่วโมงฝนบ่ตกนี่ก็คือเป่าใส่รถโรยปูน เป่าแล้วก็เพิ่นก็มาจ่อก็คือเป่าถิ่มไว้อีก ส่วนคันที่สองก็ค่อยว่ากัน ได้เป่าบ่ได้เป่า นี่ครับคือรถเก่าๆเงินดีครับ รายได้ ขับรถเก่าๆก็รายได้ประมาณเดือนละสามหมื่นนี่แหละครับ งานก็บ่ลำบาก พักผ่อนเต็มที่ บ่แล่นหูลับตับไหม้รถสภาพนี่ มาเมื่อคืนนี่ก็ใส่มาจากแก่งคอยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ